เหล้าดองนั่นรสชาติแปลกๆนะครับ เจ้าคำจ๋าหมุนพวงมาลัยรถบรรทุกไปตามถนนคดเคี้ยวพลางทำปากแจ๊บๆตรงกระบะท้ายมีรถแบ็คโฮแสนหนักที่ยึดมาจากลูกหนี้อยู่ตอนลงเนินจึงต้องระมัดระวังมาก งานก็คลี่คลายไปในทางที่ดีแถมยังได้ดื่มแต่หัววันอีกอารมณ์ดีมากเลยละเซ ซาบยองแฉที่นั่งอยู่ติดหน้าต่างทางเบาะข้างคนขับยกขวดโคลาไร้ฝาในมือขึ้นมามองทางโน้นทีทางนี้ทีพลางยิ้มร่า ครับลูกพี่อารมณ์ดีสุดๆไปเลย <laughs> ฮ่าฮ่าจนไม่แน่ใจว่าในเหล้านั้นมียาอะไรอยู่หรือเปล่าอ่ะ <laughs> ฮ่าฮ่า เหล้ารสชาติดีนะครับแต่ดูเหมือนจะแรงไปนิดว่าไหมครับลูกพี่พอดื่มเข้าไปความเจ็บปวดตรงขาที่โดนคราแทงก็หายไปหมดเลยท่าทางมันจะทำให้รู้สึกชาได้ไม่รู้ใส่สมุนไพรอะไรลงไปบ้างนะครับ เจ้าแฮมเมอร์ที่นั่งคั่นกลางสลัดหัวราวกับจะไร้ความง่วงงุนขณะพูด โดยในมือมีขวดเหล้าดองที่เอามาจากศาลาประชาคมของหมู่บ้านจุงชอนอยู่ พวกเขาสามคนดื่มมันไปเยอะก่อนจะออกจากศาลาประชาคม ตอนนี้จึงเหลืออีกไม่มากว่าแต่ทำไมอยู่ๆไอ้ชเวซุนซอกนั่นถึงได้เปลี่ยนไปแบบนั้นนะเด็ดเดี่ยวชะมัดเลย นั่นสิครับหรือจะติดใจแม่โซพันฮีจริงๆผมเองยังนึกอยากจะถอดเสื้อผ้าดูเลยดูมีเสน่ห์ใช่เล่น แต่ผมว่าไม่ใช่โซพันฮีหรอกครับน่าจะเป็นแม่นักข่าวโชว์อะไรนั่นมากกว่า เหรอแต่ไม่รู้ว่าเอาฝาโคล่านี่มาให้เราทำไมนะ นั่นสิครับ เมื่อลงมาจากเส้นทางที่คดเคี้ยวก็จะสะพานที่พาดผ่านลำธารอยู่แห่งหนึ่ง ดูสะพานข้างหน้านั่นสิถ้าจะสร้างก็ควรสร้างให้มันดีหน่อยสิวางให้เป็นแนวทะแยงไม่ได้หรือไงทำไมต้องวางขวางทำมุมฉากกับถนนด้วยราวสะพานก็ไม่มี อย่างนี้นะครับที่สะพานนี้สูงหน่อยถ้าต่ำเตี้ยจนโดนน้ำท่วมอย่างสะพานหมู่บ้านจุงจอนคงข้ามไม่ได้แล้วล่ะ ฮึนั่นน่ะสินี่ถนนแบบนี้ลดความเร็วลงหน่อยเฮ้ยงู อยู่ๆซับยองแฉก็ยกสองเท้าลอยขึ้นกลางอากาศพลางตะโกนออกมา พอได้ยินเสียงร้องของซับยองแฉเจ้าคำจาที่กำลังจะเหยียบเบรกเพื่อชะลอความเร็วก่อนเข้าโค้งหักศอกก็รีบก้มลงมองเท้าของตนเอง แล้วก็เห็นงูขนาดใหญ่ลายสีเหลืองสีแดงและสีดำชัดเจน แถมยังดูเหมือนจะมีพิษร้ายแรงด้วยพันอยู่กับแป้นเบรก พลางแลบลิ้นแผลบๆจ้องมองขึ้นมาที่หว่างขาของเจ้าคำจา ที่ห้องสอบสวนสถานีตำรวจชองยางมีอูแจอูผู้ใหญ่บ้านชุงชอนกับฮันดนซุก โซพันฮีที่อยู่บนบ้านบนเขากับฮวังอึนโจ ซอนซูจีกับอย่างชิกยอนแล้วก็อย่างดงนำลูกชายที่อยู่บ้านบอกเพาะเลี้ยง วังจูยองเจ้าของร้านอาหารแล้วก็พักกวังอยู่และพักดันสู่พ่อของเขานั่งอยู่ด้วยสีหน้ากระวนกระวายใจ ตำรวจสองนายที่เพิ่งเข้างานเดินเข้ามาในห้องสอบสวน แล้วกางหนังสือพิมพ์ชองยางไว้บนโต๊ะ หน้าหนังสือพิมพ์ฉบับนั้นมีพาดหัวข่าวว่า ข่าวพิเศษ คดีฆาตกรรม ในหมู่บ้านไร้อาชญากรรม เขียนโดยนักข่าวชื่อโชอึนบี มากันแต่เช้าเลยนะครับ ตอนเช้ามีรถเมล์เข้ากิ่งอำเภอแค่รอบ 6:50 น.คันเดียวนะครับ รู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าพวกคุณถูกเรียกมาทำไม ข่าวพิเศษนี้ทำให้ทางเราเข้าใจเหตุการณ์ในครั้งนี้คร่าวๆ แต่เรียกทุกคนมาในฐานะพยาน เพื่อตรวจสอบว่าข่าวที่นำเสนอนี้ถูกหรือไม่เท่านั้นเองครับ ครับ ถามมาได้เลยครับ เจ้าหนี้นอกระบบกับพวกรวม3คนที่ตายเพราะประสบอุบัติเหตุ รถตกสะพานหมู่บ้านชักชอน ระหว่างเดินทางออกจากหมู่บ้านชุมชอน กลับเมืองแทจอน เป็นเจ้าหนี้ที่ปล่อยเงินกู้จำนวน10ล้านวอนให้ชินฮันกุก แต่ระหว่างนั้นกลับเรียกร้องดอกเบี้ยสูงถึง20ล้านวอน พอกฎหมายจำกัดดอกเบี้ยถูกยกเลิกเนื่องจากวิกฤต IMF ก็เรียกเก็บดอกเบี้ยสูงจนต้องจ่ายคืนถึง50ล้านวอน พอชินฮันกุกบอกว่าไม่จ่าย พวกเขาก็เอาคราดแทง เอายาฆ่าหญ้ากรอกปาก เอาท่อนไม้ทุบตี ทรมานด้วยการจับมุดน้ำและช็อตไฟฟ้า แล้วยังขับรถทับอีก หลังจากฆาตกรรมอย่างเหี้ยมโหดแล้วก็กลัวความจริงจะยุ่รั่วไหล เลยเอาศพไปทิ้งลงมาจากหินมีรู เพื่อให้ดูเหมือนฆ่าตัวตาย จากนั้นก็เอาน้ำมันไปราดและจุดไฟเผาบ้านเพื่อทำลายหลักฐานทั้งหมด ใช่หรือเปล่าครับ ผู้คนต่างหันมามองหน้ากันก่อนจะพยักหน้าพร้อมกัน มีใครเห็นเหตุการณ์เหล่านี้ด้วยตาตัวเองไหมครับฮวังอึนโจยกมือขึ้น ว่าไงแม่หนู เราเห็นอะไร ฉันเห็นชินฮันกกโดนพวกคนร้ายข่มขู่ตอนนั้นฉันเอากระดูกไก่ทอดไปให้เจ้าเมงกู หมาของชินฮันกก แล้วได้ยินชินฮันกุกคุยโทรศัพท์บอกว่าจะมาควักไตหรือลูกตาก็มาเอาไปได้เลย เราเป็นคนเห็นเหตุการณ์ตอนนั้นน่ะเอง ทางตำรวจเช็คบันทึกการใช้โทรศัพท์แล้วพบว่ามีโทรศัพท์จากสำนักงานของทรัพย์ยองแชโทรไปหาชินฮันกุกหลายครั้ง แล้วเย็นวันนั้นก็มีการโทรไปข่มขู่สายหนึ่ง งั้นหรือทำงานได้ดีมาก ฮะ คำพูดของฮวังเอินโจทำเอาตำรวจหัวเราะหึๆด้วยความอึ้ง นี่เป็นเด็กเป็นเล็กทำไมถึงพูดจาห้วนแบบนี้ล่ะ บ้าหรือไง เรื่องแค่นี้ก็ไม่รู้ ก็เพราะเป็นเด็กตัวก็เล็กก็ต้องพูดสั้นๆห้วนๆแบบนี้แหละ อย่าไปสนใจเลยครับ เขาบอกว่าพ่อเขาเป็นคนอเมริกัน เขาชื่อฮวังเอินโจก็จริง แต่ถ้าเรียกแบบอเมริกันก็จะเป็นแอนโจฮวัง ชาวบ้านก็เลยเรียกแอนโจฮวังบ้าง เรียกแม่เด็กฝรั่งบ้างนะครับ ผู้ใหญ่อูแทอูดูสบายใจขึ้น จึงพยายามพูดให้ฟังดูตลก และมีใครเห็นเหตุการณ์อีกไหมครับ ผมเห็นครับ ผู้ใหญ่อูแถอูออกหน้าอีกครั้ง ตอนนั้นเป็นตอนกลางคืนชินฮันกุกหนีจากเจ้าพวกนั้นมาอยู่ที่คอกวัวของผมครับท่าทางจะเข้ามาซ่อนตัวอยู่ข้างในคอกวัว พอได้ยินเสียงดังโวยวายผมก็ออกมาดูเลยเห็นเจ้าพวกนั้นถือคราดของผมอยู่ในมือแล้วทำท่าเหมือนจะแทงชินฮันกุกที่เนื้อตัวเต็มไปด้วยขี้วัวไปหมด ก่อนจะข่มขู่แล้วพาตัวออกไปครับคราดนั้นคุณตำรวจก็เก็บไปแล้วนี่ครับถ้าลองตรวจสอบดูก็น่าจะมีรอยนิ้วมือของพวกนั้นอยู่นะครับ ครับใช่แล้วบนคราดที่ใช้แทงหลังชินฮันกุกมีรอยนิ้วมือของซับยองแชกับเจ้าแฮมเมอร์อยู่แล้วตรงข้อต่อระหว่างตัวคราดเหล็กกับมือจับก็มีเลือดที่น่าจะเป็นของคุณชินฮันกุกอยู่เรากำลังส่งเลือดนั่นไปตรวจ DNA อยู่ครับ เจ้าพวกนั้นเอาคราดแทงพักกวางอยู่ด้วยนะครับ ครับเรื่องนั้นเราก็รู้แล้ว ฉันก็เห็นเหตุการณ์เหมือนกันค่ะโซพันฮียกมือ คุณชินฮันโกกคงจะหนีเจ้าพวกนั้นมาทางบ้านของฉันตอนมองออกไปดูนอกประตูรั้วก็เห็นเจ้าพวกนั้นเอาท่อนไม้ที่วางอยู่แถวบ้านตีคุณชินฮันกุกอย่างแรงแล้วเอารถเข็นของที่บ้านพาเขาไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ ฉันกลัวแทบแย่พวกเขาขู่เอาไว้ด้วยว่าถ้าเอาสิ่งที่เห็นไปบอกตำรวจพวกเขาจะแอบมาฆ่าฉันกับอึนโจชนิดไม่ให้ใครรู้ไม่ให้ใครเห็นเลยค่ะตอนตำรวจเข้ามาดูบ้านคุณชินฮันกุกไฟไหม้ ฉันก็อยากบอกนะคะแต่ไม่กล้าเพราะรู้ว่า3คนนั้นตายไปแล้วถึงได้ยอมบอก ใช่แล้วครับผมก็โดนข่มขู่เหมือนกัน ฉันด้วยค่ะ พวกเขาบ้าเลือดมากเลยครับ แต่ละคนพากันเอ่ยปากแทรกขึ้นมาคนละคำสองคำท่อนไม้ที่เจ้าพวกนั้นใช้ตีคุณชินฮันกุกทางตำรวจก็ไปเก็บมาแล้วนี่คะ โซพนีเอ่ยปากบอกตำรวจอีกครั้ง ท่อนไม้เหรอหมายถึงท่อนไม้ที่เก็บมาจากหน้าศาลาประชาคมหรือเปล่าครับ ค่ะใช่ค่ะอันนั้นแหละ ท่อนไม้นั้นมีรอยนิ้วมือของซับยองแชกับคังจินกูที่เรียกกันว่าเจ้าคำจาอยู่ครับ ผมก็เห็นเหมือนกันครับต่อไปถึงตาอย่างชิกยอนแห่งบ้านบ่อเพาะเลี้ยง เจ้าพวกนั้นใช้รถเข็นของบ้านคุณโซพันฮีพาชินฮันกุกมาที่บ่อเพาะเลี้ยงของเราพวกมันห้ามไม่ให้เราออกมาข้างนอกให้อยู่ในบ้านเลยเห็นไม่ชัดว่าทำอะไรกันบ้างแต่พอออกไปดูตอนพวกมันไปกันหมดแล้วก็เห็นปลาในบ่อเพาะเลี้ยงลอยขึ้นมาตายหมด ถ้าทางพวกมันจะลากสายไฟจากบ้านของเราไปทำอะไรกับบ่อเพาะเลี้ยงแน่ๆแบบนี้ค่าไฟเดือนนี้ต้องสูงมากไอ้พวกสารเลวเอ้ย คุณวังจูยองก็โดนเจ้าพวกนั้นแย่งรถไปเหรอครับ ตำรวจมองวังจูยองแล้วถามขึ้นนายตำรวจคนนั้นเคยมานั่งกินข้าวที่ร้านของวังจูยองอยู่บ้าง ครับใช่แล้วครับผมไม่รู้หรอกนะครับว่าพวกมันเอาไปทำอะไรบ้างแต่รถเก๋งผมเพิ่งซื้อมาได้ไม่นานก็ถูกแย่งไปคามือเลยแล้วอีกวันถึงได้ไปเจอสภาพชนเข้ากับก้อนหินแถวๆริมธารหมู่บ้านนะครับ ผลการตรวจสอบรถคันนั้นมีรอยชนคุณชินฮันกุกแล้วที่ท้ายรถยังพบเส้นผมและเลือดที่น่าจะเป็นของคุณชินฮันกุกด้วย รถคันนั้นน่าจะถูกใช้ตอนขนศพคุณชินฮันกุกไปทิ้งอำพรางเป็นเหตุฆ่าตัวตายที่หินมีรูครับ แล้วเหตุผลที่เจอรถในสภาพชนกับหินเจ้าพวกนั้นคงทำไปเพื่ออำพรางรอยชนคนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้ผลการตรวจ DNA ของเลือดที่พบแล้วครับ เหรอครับ พวกมันรอบคอบเหมือนกันนะครับเฮ้ยคิดแล้วสยองแล้วผมจะขับรถคันนั้นต่อไปยังไงต้องขายรถเป็นรถเก่าใช้ไม่ได้แล้วล่ะ แล้วทั้งสองท่านเห็นอะไรบ้างครับ ตำรวจถามพักกวังอยู่กับผู้เฒ่าพักดันสูพักกวังอยู่ลังเลอยู่สักพักก่อนจะเอ่ยปากออกมา ผมไม่ได้เห็นชัดๆหรอกนะครับแต่พอมาคิดดูแล้วน่าจะเป็นเจ้าพวกนั้นตอนนั้นดึกแล้วผมเห็นคนขนห่ออะไรไม่รู้ใหญ่ๆเข้าไปที่บ้านของคุณชินฮันกุกครับมีกัน3คนครับและหมาบ้านนั้นก็เห่าใหญ่เลยหลังจากนั้นไม่นานไฟก็ไหม้บ้านครับ ในหอนั่นน่าจะมีอะไรครับ ลองคิดดูน่าจะเป็นศพนะครับแล้วก็เศษกระดูกไหม้ไฟที่เจอในบ้านไฟไหม้เป็นของคนเทจรที่เขียนจดหมายลาตายไว้ว่าจะมาฆ่าตัวตายไม่ใช่หรอครับ แล้วเจ้าพวกนั้นจะเอาศพมาคนฆ่าตัวตายมาเผาทำไม มันก็ชัดเจนอยู่แล้วนี่ครับผู้เฒ่าพักผู้เป็นพ่อเอ่ยปากต่อจากพักกวังอยู่ เพราะมันอุตส่าห์ขนศพชินฮันกุกไปจนถึงหินมีรูเพื่ออำพรางให้ดูเหมือนฆ่าตัวตายเอง แต่พอไปถึงคงเห็นว่ามีคนกระโดดลงไปฆ่าตัวตายก่อนก็คงจะงงกันใหญ่ ลองคิดดูสิครับถ้าเกิดมีคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลยแต่กลับมาฆ่าตัวตายในวันเดียวกันและในสถานที่เดียวกันแถมยังเป็นจุดที่อยู่ในหมู่บ้านชนบทอีกมันจะเป็นไปได้หรือครับเพราะมันก็เลยโยนศพของชินฮันกุกลงไปแทนแล้วเอาศพที่ฆ่าตัวตายไปก่อนมาที่บ้านของชินฮันกุกแล้วราดน้ำมันจุดไฟเผาในหนังสือพิมพ์เขาไม่ได้บอกอย่างนั้นหรอครับ อ๋อบอกครับผมได้อ่านแล้ว แต่ส่วนหนึ่งมันดูเหมือนจะเป็นข้อสันนิษฐานของนักข่าวเองเลยสงสัยว่ามันจะเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่านะครับ แต่พอได้ฟังคำให้การจากผู้เสียหายและผู้เห็นเหตุการณ์ด้วยตัวเองแบบนี้แล้ว ผมก็อธิบายเหตุการณ์ที่แสนซับซ้อนนี้ไปในทางอื่นไม่ได้เหมือนกัน ในเมื่อคำให้การกับเนื้อหาในข่าวตรงกันแบบนี้คงต้องเอาเนื้อหาข่าวมาอ้างอิงเวลาเขียนสำนวนซะแล้ว พอนายตำรวจที่คอยตั้งคำถามถอยออกไปราวกับไขข้อข้องใจทั้งหมดแล้วตำรวจอีกนายหนึ่งที่อยู่ข้างๆก็เริ่มตั้งคำถามบ้าง แต่เห็นชาวบ้านชุมชนบางคนบอกว่านอกจากพวกเจ้าหนี้ที่ก่อเรื่องและประสบอุบัติเหตุจนตาย3คนนั้นแล้ว ยังมีอีกคนนึงไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่าครับ แล้วผู้เฒ่าพักก็ออกหน้าอีกครั้ง ไม่ใช่ครับคนนั้นไม่ใช่คนทวงหนี้ครับเขายังมาช่วยคนที่กำลังจะจมน้ำที่ลำธารแล้วตอนชาวบ้านเผชิญหน้ากับพวกเจ้าหนี้ยังไปช่วยสู้เลยครับเขาผิดหวังจากผู้หญิงคนหนึ่งครับก็เลยมาที่หมู่บ้านเราเพื่อฆ่าตัวตายที่หินมีรูและเป็นคนเทจรด้วยนะครับแต่ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วและตั้งใจจะกลับไปใช้ชีวิตให้ดีอีกครั้งก็เลยกลับไปแล้วล่ะครับ ไปไปมามาเห็นว่าเขาเข้าใจผู้หญิงผิดไปเองไม่ใช่พวกเจ้าหนี้หน้าเลือดมาขู่กรรโชกทรัพย์อะไรหรอกครับใช่ไหม ใช่แล้วใช่แล้วไม่ใช่ไม่ใช่ ทุกคนพากันพยักหน้ารับคำพูดของผู้เฒ่าพัก ว่าแต่เจ้าหนี้3คนนั้นประสบอุบัติเหตุได้ยังไงกันครับ เห็นว่าหลังจากยึดรถแบ็คโฮจากหมู่บ้านช็อกชอนมาแล้วก็เอาขึ้นรถบรรทุกแต่ดันเมาแล้วขับรถบรรทุกก็เลยตกสะพานแล้วก็โดนรถแบ็คโฮทับตาย ได้ยินว่าถ้าไม่ได้ขนรถแบ็คโฮมาด้วยอาจจะรอดกันหมด แต่ทำดีได้ดีทำชั่วก็ต้องได้ชั่วนั่นแหละครับ เรื่องนั้นพวกเรารู้อยู่แล้วครับแต่ในหมู่บ้านนี้ที่ไม่มีแม้แต่ร้านขายของชำพวกเขาไปเอาเหล้าที่ไหนมาดื่มกันนะหรือจะมีใครเอาให้ ใครจะให้กันล่ะครับก็คงไปขู่ไปจี้หรือไม่ก็ขโมยของใครมาดื่มนั่นแหละครับ ครับเข้าใจแล้วเดี๋ยวพิธีมอบป้ายหมู่บ้านไร้อาชญากรรมจะเริ่มแล้วรีบไปร่วมพิธีเถอะครับ แน่นอนรีบขึ้นรถเมล์กันเถอะ หลังเรียนช่วงเช้าวันเสาร์เสร็จนักเรียนป.2 2คนก็พากันเดินสะพายกระเป๋ากลับบ้านพวกเขาวุ่นกับการเก็บฝาขวดเครื่องดื่มที่เป็นโลหะตามถนนรวมทั้งตามข้างถนนและในกองขยะ ไม่ว่าจะเป็นฝาอะไรขอแค่เป็นฝาโลหะพวกเขาต่างก็เก็บหมดเพราะครูประจำชั้นให้การบ้านเป็นการเก็บฝาขวดมาส่งคนละ30ฝาเพื่อนำไปตกแต่งกำแพงคอนกรีตที่สร้างใหม่ของโรงเรียน เด็กชายกระเป๋าสีแดงเจอฝาเครื่องดื่มแบนแต๊ะแต่เพราะโดนรถทับจึงหยิบขึ้นมานับเคี้ยวที่พับเข้า 1 2 3 4 5 6 22 23เฮ้ยสถิติไหมอันนี้เคี้ยวเยอะกว่า2เคี้ยวฉะนั้นเอาหน้าผากมา เด็กชายกระเป๋าสีส้มรับฝาขวดน้ำมาจากเด็กชายกระเป๋าสีแดงแล้วลองนับดูอีกครั้งก่อนจะชักสีหน้าและหลับตาลงปล่อยให้เด็กชายกระเป๋าสีแดงดีดเข้าที่หน้าผาก2ทีโอ้ยเมื่อกี้ฉันดีดเบาๆเองนะเฮ้ยคอยดูเหอะ เด็กชายทั้งสองเดินไปมองดินไปจนมาถึงสะพานคอนกรีตของหมู่บ้านชักชอน ที่สะพานนี้มีรถบรรทุกตกลงไปจนคนตาย3คนเลยนะ พ่อฉันเป็นคนเห็นอุบัติเหตุคนแรกเลย เดี๋ยวผีก็ออกมาหลอกล็อกรีบไปกันเถอะ พวกเด็กๆจึงพากันวิ่งด้วยความกลัวเมื่อวิ่งมาถึงถนนส่วนที่เชื่อมต่อกับสะพานเป็นมุมฉาก เด็กชายกระเป๋าสีส้มก็หยิบฝาขวดสีแดงที่ทำจากพลาสติกขึ้นมาจากริมถนนแล้วเริ่มนับเส้นเล็กๆที่ขีดอยู่ด้านข้างของฝา 1 2 3 4เฮ้ยไม่ได้ฝานั้นไม่ใช่โลหะ และมีใครบอกเมื่อไหร่ว่านับแต่เขี้ยวของฝาโลหะนะ ยังไงก็ไม่ได้ ว่าแต่นี่รูปอะไรอ่ะ ฮะ เด็กชายกระเป๋าสีส้มยกฝาโคลาขึ้นมาส่องดูด้านในก็เห็นว่ามีรูปบ้านถูกพิมพ์เอาไว้ในนั้น อะไรอ่ะ เด็กชายกระเป๋าสีส้มทำหน้าคิดสักพัก ก่อนจะยิ้มกว้างแล้วพูดว่า รู้แล้วมันหมายถึงโคลาสำหรับครอบครัว ยังเวลาไปกินไก่ทอดที่ร้านในกิ่งอำเภอโคลาที่ร้านยังเขียนว่าสำหรับร้านค้าเลย ถ้ามีรูปบ้านแบบนี้แสดงว่าเป็นฝาโคลาสำหรับครอบครัวแน่ๆบางทีใต้ฝาโคลาสำหรับร้านค้าน่าจะมีรูปร้านไก่ทอดติดอยู่นะ อ๋องี้นี่เองแต่ฝานี้ไม่ใช่โลหะไม่นับ ก็ได้เข้าใจละก็ไม่บอกตั้งแต่แรก แล้วเด็กชายกระเป๋าสีส้มโยนฝาขวดโคลาที่ถือไว้ในมือลงไปในลำธารที่ไหลเอื่อยก่อนจะเดินตามหาฝาขวดที่ทำจากโลหะต่อไป บนหลังคาศาลาประชาคมของหมู่บ้านชุงชอนมีป้ายขนาดใหญ่แขวนอยู่โดยเขียนว่าเขาแสดงความยินดีพิธีรับมอบป้ายหมู่บ้านไร้อาชญากรรม ป้ายนั้นพลิ้วไปตามลมฤดูร้อนที่พัดโชยมา ตรงที่นั่งสำหรับแขกผู้มีเกียรติใต้ป้าย มีผู้คนสัก10 คนนั่งหันหลังให้ศาลาประชาคม โดยมีดอกไม้กลัดอยู่ที่หน้าอก พวกเขาคือผู้ใหญ่อูแทอูกำนันผู้กำกับจากสถานีตำรวจ ข้าราชการระดับสูงจากหน่วยงานท้องถิ่นในอำเภอและผู้ว่าราชการจังหวัด ด้านหน้าพวกเขามีผู้อำนวยการสำนักอัยการพื้นที่แทจอนซึ่งเป็นเจ้าภาพในงานครั้งนี้กำลังยืนถือไมค์กล่าวแสดงความยินดีต่อหน้าชาวบ้านที่นั่งบนเก้าอี้พับรางวัลหมู่บ้านไร้อาชญากรรมเป็นรางวัลที่สำนักงานอัยการมอบให้แก่หมู่บ้านที่ไม่มีสมาชิกคนใดก่อเหตุจนเกิดการฟ้องร้องต้องคดีอาญายื่นอุทธรณ์ขอเลื่อนหรือขอยกเลิกการฟ้องร้อง ร้องขอการปกป้องสวัสดิภาพของครอบครัวและสวัสดิภาพของเยาวชนซึ่งพิจารณารวมถึงสมาชิกที่ไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 31 ธันวาคมของทุกปี ปีที่แล้วหมู่บ้านชุงชอนตำบลชังพยอนอำเภอชองยางแห่งนี้ก็ไม่มีผู้ใดก่อเหตุอาชญากรรมใดๆขึ้นมาเลย รวมทั้งปีนี้ด้วยฉะนั้นหมู่บ้านชุงชอนจึงเปรียบดังเมืองสวรรค์ที่ทุกคนอยู่ได้โดยไม่จำเป็นต้องบังคับใช้กฎหมาย นักข่าวสองสามคนรวมทั้งโชอึนบียกกล้องขึ้นเหล่งและรัวชัตเตอร์ไม่หยุด ชาวบ้านชุมชนที่มาฟังคำกล่าวแสดงความยินดีจากผู้อำนวยการสำนักงานอัยการพื้นที่แทจอนด้วยสีหน้ายำเกรงต่างอยู่ในชุดออกงานสะอาดสะอ้านยกเว้นพักกว่างอยู่ที่ใส่กางเกงขาสั้นและมีผ้าพันแผลพันอยู่ตรงต้นขาแล้วใครอีกสองสามคนที่มีผ้าพันแผลแปะอยู่ที่ใบหน้าหรือไม่ก็มือ หันดนซุกเมียของผู้ใหญ่พยายามม้วนผมอยู่เป็นเวลานานแต่ในตอนนี้โดนลมจนดูยุ่งเหยิงไปหมด ฮวังอึนโจที่นั่งตากโสพันฮีอยู่ก็เอาแต่หาวราวกับรู้สึกเบื่อ หมู่บ้านมูโซที่อยู่บริเวณเขตปลอดอาวุธในจังหวัดคังวอนครองสถิติหมู่บ้านไร้อาชญากรรมสูงที่สุดในประเทศเกาหลีใต้มาจนถึงปีที่แล้วก่อนที่คนในหมู่บ้านคนหนึ่งจะขับรถไถฝ่าไฟแดงจนเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ปีนี้หมู่บ้านชุมชนจึงสร้างสถิติสูงสุดเท่ากันขึ้นมาได้ถ้าจนถึงเดือนธันวาคมปีนี้ไม่มีใครในหมู่บ้านชุมชนก่ออาชญากรรมใดๆขึ้นมาอีกปีหน้าหมู่บ้านชุมชนก็จะเป็นเจ้าของสถิติหมู่บ้านไร้อาชญากรรมสูงสุดฉะนั้นชาวหมู่บ้านชุมชนทุกท่านครับจากนี้ไปอย่าก่ออาชญากรรมอะไรขึ้นมาและช่วยกันสร้างสถิติหมู่บ้านไร้อาชญากรรมสูงสุดขึ้นมาให้ได้นะครับขอแสดงความยินดีอีกครั้งครับ เดี๋ยวก่อนครับผู้ใหญ่อูแทอูลุกขึ้นจากที่นั่งแล้วเดินเข้าไปรับไมค์จากผู้อำนวยการสำนักงานอัยการพื้นที่แทจอน กระผมมีเรื่องจะอาศัยโอกาสนี้แจ้งให้ทุกท่านรับทราบครับชาวบ้านทุกคนต่างรู้กันอยู่แล้วแต่แขกผู้มีเกียรติและนักข่าวทั้งหลายที่มาจากนอกหมู่บ้านยังไม่รู้ก็ไม่มีอะไรหรอกครับมันเป็นข้อสรุปจากการตัดสินใจร่วมกันของคนทั้งหมู่บ้านซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวานตอนเย็นว่าตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปหมู่บ้านชุมชนของเราขอปฏิเสธไม่สิขอสละรางวัลหมู่บ้านไร้อาชญากรรมครับ ในขณะที่ชาวบ้านนิ่งเงียบแขกผู้มีเกียรติและนักข่าวต่างแสดงท่าทีตกอกตกใจกันไปหมด ฮะถ้างั้นปีนี้ก็เป็นปีสุดท้ายเหรอคะทั้งที่ปีนี้ได้สถิติเสมอแล้วปีหน้าก็จะได้เป็นเจ้าของสถิติใหม่แล้วนะคะเหตุผลคืออะไรคะ นักข่าวคนหนึ่งยกมือถามขึ้นราวกับอยู่ในงานแถลงข่าว ก็ไม่มีเหตุผลอะไรหรอกก็แค่มีรายความเห็นบอกว่าการใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้านไร้อาชญากรรมสร้างความเครียดและความเหน็ดเหนื่อยให้นะครับชาวบ้านเราก็เลยปรึกษาหารือและตัดสินใจร่วมกัน แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะก่อเหตุอะไรขึ้นมา แค่ไม่ขอรับรางวัลอะไรอีกแล้วแม้หมู่บ้านจะไร้อาชญากรรมนะครับใช่ไหมทุกคน ใช่แล้วถูกต้อง การใช้ชีวิตในหมู่บ้านไร้อาชญากรรมเหนื่อยเราต้องระมัดระวังทุกอย่างเพื่อไม่ให้เกิดเหตุอะไรขึ้นเราก็ดื่มตามใจไม่ได้แล้วก็ต้องคอยตรวจสอบกันว่าจะมีใครก่อเหตุอะไรขึ้นไหมพร่ำบ่นใส่กันรับฟังคำบ่นกันมันเหนื่อยมากนะ วังจูยองที่นั่งอยู่แถวหน้าสุดพูดขึ้นด้วยเสียงอันดัง ไม่ใช่แค่นั้นพอมีป้ายหมู่บ้านไร้อาชญากรรมแขวนไว้เยอะๆแบบนี้พวกหัวขโมยหรือไม่ก็เจ้าหน้าที่หน้าเลือดต่างก็ดูแคลนพวกเรา อย่างชิกหย่อนที่นั่งข้างๆวังจูยองพูดขึ้นบ้าง ถ้าน้ำสะอาดเกินไปปลาก็ใช้ชีวิตอยู่ไม่ได้ถ้าได้ใช้ชีวิตอย่างสบายใจ จะถ่มน้ำลายลงบนถนนสักหน่อยดื่มเหล้าจนเมาโวยวายสักนิดเกิดเหตุเบาๆขึ้นมาบ้างมันน่าจะดีกว่าเวลาดื่มเหล้าพวกผมต้องกลับไปฉี่ที่บ้านเลยนะต้องอดทนเดินผ่านเสาไฟฟ้าที่ยืนเรียงรายอยู่เป็นทิวแถวไปจนถึงบ้านน่ะรู้ไหมว่ามันลำบากแค่ไหนใช่ไหมใช่ไหม ใช่ใช่ ชาวบ้านพากันลุกขึ้นพูดคนละคำสองคำ พอได้แล้วล่ะ ถ้างั้นเรามาเริ่มพิธีมอบป้ายหมู่บ้านไร้อาชญากรรมป้ายสุดท้ายของหมู่บ้านชุมชนกันเลย พอผู้ใหญ่อูแทอูร้องตะโกนทำเอาบริเวณงานที่เต็มไปด้วยเสียงเอะอะโวยวายก็เงียบลง เมื่อพิธีกรดำเนินพิธีประกาศ แขกผู้มีเกียรติและชาวบ้านต่างก็ลุกขึ้นมายืนเรียงเป็นสองแถว อยู่หน้าป้ายหมู่บ้านไร้อาชญากรรมที่ถูกห้อยเรียงไว้เป็นตับ อยู่หน้าศาลาประชาคม ป้ายหมู่บ้านไร้อาชญากรรมอันใหม่ มีผ้าสีขาวคลุมอยู่ โดยมีเชือกยาวๆสองเส้นเชื่อมต่อลงมาให้ผู้คนช่วยกันจับเอาไว้ เอาละนับ1 2 3แล้วดึงนะครับ ท่านผู้ว่าช่วยสัญญาณหน่อยครับ 1 2 3 พอทุกคนช่วยกันดึงเชือกที่อยู่ในมือผ้าสีขาวก็หลุดออก แล้วป้ายหมู่บ้านไร้อาชญากรรมอันใหม่ที่ดูสดใสเราก็มีเด็กมายืนยิ้มร่าก็ปรากฏโฉม เสียงกดชัตเตอร์และเสียงปรบมือดังกึกก้อง เอาละต่อไปเป็นการถ่ายรูปที่ระลึกนะครับ ชาวบ้านพากันเดินเรียงแถวมายืนอยู่หน้าป้ายหมู่บ้านไร้อาชญากรรมอันที่ 16ด้วยสีหน้าดูแปลกตาราวกับเพิ่งกลับมาจากสงคราม เพราะมีทั้งหวังจูหยองที่ขับรถเก๋งใหม่ไปชนหิน อูแทอูที่ขับรถบรรทุกที่รักลงลำธารที่ไหลเชี่ยวกรากจนถูกน้ำซัดไป โสพันธีที่เผาปึกเงินจากการขายวัวที่เลี้ยงอยู่3 ปี พักกว่างอยู่ที่ทั้งมือและแขนถูกไฟลวก และต้นขายังถูกคราดแทงด้วย อย่างดงหนำโดนหมากัด หันดนซุกที่ผมดัดไหม้ไฟจนดูน่าเกลียด แล้วก็อย่างชิกยอนที่ตกจากกระบะรถไถจนโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทกำเริบ ในช่วงเวลาเพียง2 วัน ชาวบ้านในชุมชนชังจาอุ่นหมู่บ้านชุงชอนต่างได้รับความเสียหายต่างกันไปในสงครามรักษาหมู่บ้านไร้อาชญากรรม แต่ในท้ายที่สุดทุกอย่างก็จบลงอย่าง happy ending เอาละถ่ายแล้วนะ บทส่งท้าย ภาพจากกล้องหลายตัวที่ถูกถ่ายหลังเสร็จสิ้นพิธีมอบป้ายหมู่บ้านไร้อาชญากรรมป้ายสุดท้ายในปี 1998 ยังคงชัดเจนอยู่ในความทรงจำ ตำรวจหญิงที่มองดูรูปซีดๆยกมือขึ้นแตะป้ายชื่อของตัวเองที่เขียนว่าฮวังเอินโจราวกับติดนิสัย เมื่อไหร่ที่ฮวังเอินโจรู้สึกเหงาหรือมีเรื่องเศร้าใจ เธอจะเข้ามาที่ศาลาประชาคมของหมู่บ้านชุมชนแล้วดูรูปขาวดำของลุงชเวซุนซอกราวกับเป็นรูปถ่ายตอนตัวเองเกิด อายุเกาหลีคือ7 ขวบ อายุอเมริกันคือ5 ขวบแม้จะเป็นเรื่องที่ได้ประสบตอนอายุน้อยมาก แต่การฆาตกรรมในหมู่บ้านไร้อาชญากรรมกลับส่งผลต่อชีวิตฮวังเอินโจเป็นอย่างมาก ถ้าไม่มีเหตุการณ์นั้นเอินโจคงนึกกล่าวโทษแม่ที่พยายามฆ่าเธอให้ตาย และพ่อที่ทอดทิ้งเธอ รวมทั้งกล่าวโทษโลกใบนี้เหมือนชเวซุนซอก แต่เหตุการณ์นั้นทำให้ฮวังเอินโจตระหนักได้ว่าความจริงมันมีมากกว่าสิ่งที่เห็น วันที่แม่เอายานอนหลับจำนวนมากให้อึนโจน้อยกิน แม่เอาเงินที่ได้จากการขายแหวนสุดหวง ไปซื้อเค้กและพิซซ่าราคาแพงให้อึนโจได้กิน แล้วยังพยายามยิ้มอย่างสดใสให้กับลูก ที่กำลังกินอย่างอร็ดอร่อย โดยไม่รู้เรื่องรู้ราวใดๆ ก่อนจะหลับลึก แม่ยังกอดเธอแน่นและอบอุ่นพร้อมกับน้ำตาที่ไหลริน มันเป็นน้ำตาแห่งความเสียใจที่เจ็บปวดยิ่งกว่าตอนคลอดลูกออกมาเป็นร้อยเท่า แม่ของลุงชเวซุนซอกพยายามช่วยชีวิตลูกชายตัวน้อย จนตัวเองต้องแข็งตายโดยไร้เสื้อผ้าคลุมกาย แม่ของเธอพยายามพาเธอไปโลกหน้าด้วยเพราะไม่มีใครดูแลเธอ แม้การกระทำของแม่ทั้งสองจะแตกต่างกันอย่างสุดขั้ว แต่ไม่ว่าคนอื่นจะชื่นชมหรือวิพากษ์วิจารณ์ฮวังอึนโจกลับเชื่อว่าหัวใจของแม่ทั้งสองที่ทำเช่นนั้นไม่ได้ต่างกันเลยฮวังอึนโจเดินออกจากศาลาประชาคมเงยหน้ามองท้องฟ้า พร้อมรอยยิ้มกว้าง แสงแดดจ้าชวนแสบตา ก้อนเมฆสีขาวบนท้องฟ้า สีฟ้าใส ของหมู่บ้านชุงชอนดูอบอุ่นและอ่อนหวานเหมือนดวงตาของนาโซพันฮีที่มองเธอด้วยความรักเสมอ ตอนนี้ถึงเวลาที่เธอต้องไปหานาโซพันฮีและนาเคยพักกวังอยู่แล้ว